สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรถ SUV ระดับตำนานที่ทั่วโลกยอมรับ และยังคงครองใจสายลุยและสายหรูมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ 2026 Mercedes-Benz G-Class รุ่นใหม่ล่าสุด รถที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความหรูหรา และตัวตนที่ชัดเจน ใครที่ชื่นชอบรถสไตล์ออฟโรดพรีเมียมบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด ทันทีที่เห็น G-Class 2026 สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ ที่ยังคงรักษาเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เส้นสายตัวถังดูดุดัน แข็งแรง และเต็มไปด้วยพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ดาวสามแฉกที่สื่อถึงความหรูหราเหนือระดับ ไฟหน้า LED ทรงกลมแบบคลาสสิก ถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้ความสว่างคมชัด และดูทันสมัยมากขึ้น ด้านข้างยังคงเอกลักษณ์บานพับประตูภายนอก มือจับประตูแบบดั้งเดิม และเส้นสายที่เรียบแต่ทรงพลัง ล้ออลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความบึกบึน ส่วนด้านท้ายยังคงล้ออะไหล่ติดฝาท้ายที่เป็นสัญลักษณ์ของ G-Class ทำให้ไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหน รถคันนี้ก็โดดเด่นและบ่งบอกตัวตนได้ทันที เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในจะพบกับโลกอีกใบที่แตกต่างจากภาพลักษณ์ภายนอกอย่างสิ้นเชิง ห้องโดยสารของ G-Class 2026 เต็มไปด้วยความหรูหราในสไตล์ Mercedes วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ ไม้ และอลูมิเนียม การตกแต่งให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกจุด หน้าจอดิจิตอลคู่ขนาดใหญ่สำหรับมาตรวัด และระบบ Infotainment MBUX แสดงผลคมชัด รองรับการสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบาย รองรับสรีระได้ดี แม้จะเป็นรถสายลุย แต่ความสะดวกสบายของผู้โดยสารก็ถูกให้ความสำคัญไม่แพ้รถหรูระดับแฟลกชิป ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz G-Class 2026 ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งแบบตัวจริง เครื่องยนต์ทรงพลังให้แรงบิดมหาศาล พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบถาวร ที่สามารถพารถฝ่าทุกสภาพเส้นทางได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นทางโคลน ทางหิน หรือทางลาดชัน ระบบล็อกเฟืองท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ G-Class ช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยขั้นสุด แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อขับบนถนนปกติ รถคันนี้ก็ให้ความนุ่มนวล เงียบ และมั่นคงเกินคาด ทำให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายใจ เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มตามมาตรฐานรถหรูยุคใหม่ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรก ระบบเตือนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบช่วยทรงตัวขั้นสูง ทุกอย่างทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สำหรับเรื่องราคา Mercedes-Benz G-Class 2026 แน่นอนว่าอยู่ในระดับพรีเมียมสมฐานะ แต่เมื่อมองถึงภาพลักษณ์ ความหรูหรา ความสามารถในการลุย และคุณค่าทางจิตใจที่รถรุ่นนี้มอบให้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้ซื้อเพื่อการเดินทาง แต่ซื้อเพื่อสะท้อนความสำเร็จและตัวตนของเจ้าของอย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว 2026 Mercedes-Benz G-Class ยังคงเป็นราชาแห่งรถออฟโรดหรูที่ไม่มีใครเหมือน และไม่มีใครแทนได้ ถ้าคุณชอบรถที่มีประวัติศาสตร์ มีเอกลักษณ์ และพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมีสไตล์ รุ่นนี้คือคำตอบที่ชัดเจนมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวรถระดับตำนานและรถใหม่ล่าสุด แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ